มาสมเรือเราบ่จับตัง
เออมาแล้ววันอาทิตย์ไม่มีอะไรแล้วเออถ่ายผมเนี่ยนี่ผมจะให้ เอฟ ซี เขาดูนี่
ถ่ายในหมองถ่ายเป็นไม่กูบ่เป็นดอก
นี่ ไม่แค่ถือเนี่ยจับไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดเองเนี่ยถือให้ผมเนี่ยนี่
เนาะ
ถือตรงเขี้ยวเนี่ยที่ผมแทงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันจะบัง
จะได้บอกกันเราจะได้รู้กันว่า
เออเออเออ
ว่าไอโซ่เทียมที่เราซื้อมาใช้อ่ะมันคมอยู่ตอนใหม่ๆอ่ะแต่เวลาเราถูคมโซ่เนี่ยครับมันคือ มันถูแล้วมันลื่นแล้วมันไม่กินเนื้อเลยเหล็กตะไบมันไม่กินเนื้อเหล็กเลยนะครับบางเขี้ยวก็ถูเข้าได้อย่างเงี้ยครับบางเขี้ยวนี่ก็ถูไม่เข้าเลยนะ
อืม อืม
แต่
โอเค
แต่พ่อพ่อว่ามีวิธีไงนะลนไฟก่อนบ่
ต้องอัน ต้องอันก็มือรวยๆนะ
อืมมันก็ลื่นไปเฉยๆถูไงก็มัน
เดี๋ยวไฟรุ่นตัวแบบผ้าเขาสูบ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอเนี่ยเข้าเนี่ยอันเนี้ยอันนี้อันนี้เข้าเห็นไหมเนี่ยเข้า
เออเออ เดี๋ยวเขาสูบผ้าสูบมีดอีกตัว
เนี่ยลื่นปื๊ดเลยมันเนี่ย
เออ
ไม่กัดเลยไม่กินเลยนั่นแหละ
เอาแก๊สบ่รุ่นเอาเผาเนาะ
ตรงนี้ไม่รู้
เอาแก๊สหัวแก๊สเผาหูหูเลยเนาะ
ไม่รู้
เอานะอ้วนใส่สูเขาเฮ้ยเอาเอาอ้วนด้วย
น่าน่าจะได้อยู่น่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้กินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม อืม พอที่ซ่อมมือเพิ่นอยู่สิเอาแก๊สย้ายเป่าแก๊สเพิ่นเป่าเป่าไก่
เป่าก่อนใช่ไหม
ให้มันห่อนอืม
เออมันถูไม่เข้าเนี่ยอันนี้เข้าเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเขี้ยวเนี้ยเข้าเนี่ย เนี่ยคมแล้วเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยดู
เอากล่องไป
ลื่นฟืดลื่นฟืด
ไว้ไปนั่งเขาเออไว้ไปนั่ง อืม
นั่นแหละอ่ะไม่เป็นไร ได้แค่นี้นะ
เข้าแล้วบ่
แนะนำให้ซื้อโซ่แท้นะครับเพื่อนๆมันจะฝนโซ่ได้นะโอเค
แม่น
แค่นี้ครับ ผมฝนโซ่เสร็จแล้วนะครับมันเป็นโซ่เทียมนะบางอันก็เข้าบางอันก็ถูลื่นๆนะ
เออต้นนู้นก็ได้
เออมันเลยไม่กัดไม่กัดเขี้ยวนะ
ต้นนี้ขาดก็ลูก
บอกให้พ่อซื้อตัวแท้นะอย่าไปสั่งของเทียมมาใช้ เรื่อยพ่อนะให้เราลองเองเลย เออ เกเรใส่เท่าไหร่ เอาโชคดันกลับยัง
บ่ทันหอนบ่
แมน
อ่ะมันดังอึกอึกอึก รถเหยียบมาเลย
ไฟมันกระโดดตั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 ด ดีนะไม่คล้องใส่ไม้เรา
เนี่ย เอือกเอือก อืม นั่น
ผมไปแกะดูมาแล้ว
เนี่ย ไม่พอบ่ได้ อ่ะ
พาฟันเอา
กระตุกกระตุกกระตุก
ไปดูไฟหัวเทียนนะครับเขี้ยวมันห่างก็เปล่า
บ่นั่นน่ะในหัวเทียนสามขาน่ะ
โอ้ใช้ต้นไฟแรงแล้วก็ยังกระดับ
เออ สามขาตัวแดงๆทุกเขาโฆษณาน่ะ
เออเป็นไงลองแล้วเป็นไงหลอดเนี่ย <laughs> มันคือดับดีแต่ว่า เอามาเดี๋ยวแกะดูให้
มันเป็นยังมันจังดับ
เดี๋ยวแกะดูให้
มึงมึง
รื้อเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะเขี้ยวหัวเทียนไม่ดีนะ หัวเทียนไม่ work นะสามขาเนี่ย ต้องง้างออกนะ มีหัวเทียนใหม่ไหมเนี่ย
นี่ก็จะอยู่ใส่แล้วว่ะ
ไม่มีเนาะ
อยู่ในถุงนี่วะเราเบิ่ง
ไปเอาหัวเทียนใหม่มาใส่ลองดูครับเต้นระดับเต้นระดับกระโดดตัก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  เขี้ยวนี่มันชิดนะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวจะง้างเขี้ยวตัวนี้ออกครับ
บ่บ่มี
ง้างออกประมาณนี้ให้มันออกห่างจาก จุดเดิมหน่อยนะ อ่ะก็ใส่กลับเข้าไปสิ ร้อนเด้อ
อืม
แล้วลองดูดิมันก็เต้นตึกตึกตึกดับอีกว่า หมุนเข้าไปแล้วก็ลองเลย
อืม เนาะ
ร้อนร้อนอย่าเพิ่งปิดฝาขันนี่ก็ลองเลยสตาร์ทเลย
หืม
ขันให้แน่นขันให้แน่นแล้วก็สตาร์ทเลย ไฟมันเดินไม่เสมอมันกระโดดกระตักกระตักกระตักใช้รุ่นไฟแรงเลยกันกันไม่ติด
อยู่ไฟแห้งบ่นี่
สามขาก็ไฟแรงก็โฆษณาไฟแรงไม่ใช่เหรอเครื่องติดง่าย
เออก็ลองมือซื้อหรอก ว่าบ่เอาพ่อเอาบ่พ่อพวกคนเบิ่งให้
เออ
เขาว่าแห้งเข้าแห้งเอาบ่เขาสิสั่งให้เขาว่าเอาแม่
เออ
หนนา จะแนวนั้นเด้
วิ เอาลอง ยังไม่ต้องปิดลองก่อน
บ่
สตาร์ทเครื่องดูให้มันไฟมันเดิน smooth ก่อน งั้นเดี๋ยวผมจะเอาหัวเทียนหัวเทียนผมให้ หายแล้ว
ว่า
ดีแล้ว ไม่ต้องไปเล่นล็อกอะไรมากมายเอาหัวเทียนปกติเราก็ได้ <laughs> เอาของแท้
<laughs> ว่าจะไผว่าหยังดีเราไม่เอาแม่พอพอว่า
เฮ้ยช่างก็อยู่ใกล้ๆไปหาช่าง อ่ะโอเคครับแค่นี้ครับอันนี้ปัญหาอยู่แค่หัวเทียน
อ่าขอบคุณครับ
หัวเทียนกระโดดไว้เดี๋ยวผมเอาเครื่องผมมาสรุปจบกัน